เยือนถิ่นคลองตำรุประตูเมืองชลคนทำนาเกลือ ถือเป็นพื้นที่กรณีศึกษาของผู้เข้าเรียนหลักสูตรพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงของสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี ภายใต้หลักสูตรการพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตร ถือเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาบุคลากร ที่ได้รวมทีมเจ้าหน้าที่จากหลากหลายพื้นที่ มาเรียนรู้และบูรณาการร่วมกันในการคิด วิเคราะห์ วางแผน และร่วมขับเคลื่อนงานโดยมีพื้นที่เป็นตัวตั้งดำเนินการโดยใช้ระบบพี่เลี้ยง และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่ ที่มีประสบการณ์ทำงานด้านส่งเสริมการเกษตรน้อยกว่า 5 ปี เข้าร่วมหลักสูตรตามขั้นตอนดังนี้ 1. การพัฒนาความรู้ทักษะผ่านระบบ online learning เพื่อเตรียมความพร้อมด้านความรู้และทักษะที่จำเป็นให้แก่เจ้าหน้าที่ ผ่าน 2 หลักสูตร คือหลักสูตรพี่เลี้ยงหรือ mentor ในงานส่งเสริมการเกษตร และหลักสูตรการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม ดำเนินการโดยกรมส่งเสริมการเกษตร 2. การฝึกปฏิบัติในพื้นที่ เพื่อให้ผู้เรียนได้นำเครื่องมือส่งเสริมการเกษตร ลงไปฝึกปฏิบัติจริง เพื่อขับเคลื่อนงานในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมและเกิดผลที่ชัดเจน โดยร่วมกันคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายเป็นพื้นที่กรณีศึกษา ได้แก่ชุมชนคลองตำรุ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และดำเนินการจัดเวทีชุมชน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรต่อไป การขับเคลื่อนหลักสูตรพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงของจังหวัดชลบุรี มุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมในทุกระดับ ตั้งแต่การคัดเลือกพื้นที่ โดยผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมาย การจัดเตรียมข้อมูลพื้นฐาน การสืบค้นข้อมูลจากข้อมูลทุติยภูมิ และการรวบรวมข้อมูลจากการจัดเวทีชุมชน การออกแบบกระบวนการทำงาน ร่วมกันวางแผนและดำเนินงานทุกขั้นตอน ผ่านกระบวนการ PDCA การมีส่วนร่วมของชุมชน ตลอดจนการบูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเชิญผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมเวทีชุมชน เพื่อร่วมวางแผนและกำหนดทิศทางการพัฒนาร่วมกัน ทั้งนี้ บริบทชุมชนของคลองตำรุนั้น ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตเมือง ถือได้ว่าเป็นประตูสู่เมืองชลบุรี เป็นแหล่งนาเกลือแหล่งสุดท้ายของจังหวัด จึงได้เชื่อมโยงกับกลไกระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีการจัดการข้อมูลด้านคน พื้นที่ และสินค้า เพื่อนำมาวิเคราะห์ ใช้ในการกำหนดขอบเขตพื้นที่ สินค้าหลัก เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย และประเด็นที่จะส่งเสริม ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน จากการดำเนินการที่ผ่านมาพบว่า ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในเครื่องมือส่งเสริมการเกษตร ตลอดจนได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการทำงานมากขึ้น ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการเรียนรู้ก็คือ การทำงานเป็นทีม ความร่วมมือของเกษตรกร งบประมาณ การวางแผน ความตั้งใจของผู้เรียน การบูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สิ่งหนึ่งที่สะท้อนจากตัวผู้เรียนคือ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และทักษะระหว่างพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยง เกิดความเข้าใจ และสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วกว่าการท่องจำ จึงอาจกล่าวได้ว่า นี่ถือเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาบุคลากร โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบผสมผสาน ซึ่งมีทั้งการให้ความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การฝึกปฏิบัติ ภายใต้วิถี New Normal ที่ตอบโจทย์กับนักส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี
สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะ ดิฉันวราภรณ์ เฮงไล้เกษตรอำเภอเกาะจันทร์เป็นตัวแทนทีมพี่เลี้ยงของจังหวัดชลบุรีค่ะ ในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วมของจังหวัดชลบุรี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม พี่เลี้ยง 6 คน แล้วก็มีน้องเลี้ยงจำนวน 16 คนนะคะ 16 คน บทบาทในการเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ก็จะมีร่วมกันกับน้องเลี้ยงเนี่ยในการคัดเลือกพื้นที่ นะคะ มีการจัดเตรียมข้อมูลพื้นฐาน แผนชุมชน แผนเศรษฐกิจ และข้อมูลด้านอื่นๆนะคะ รวบรวมจากอาจจะเป็นจากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต แผนเก่า แผนอบต.หรือว่าแผนของเทศบาล หรือจากการจัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในการจัดเวทีชุมชนนะคะ กระบวนการทำงานเนี่ย พี่และน้องเลี้ยงมีการวางเป้าหมายในการจัดเวทีชุมชนร่วมกัน วางกฎกติกา มอบหมายงาน และมีการกำหนดระยะเวลาขั้นตอน เครื่องมือ แต่ละขั้นตอน แล้วก็มีการร่วมกันสรุปผลการจัดเวทีเรียนรู้ค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ 1 2 3 สไลด์ที่ 3เลยค่ะ การพัฒนาทักษะน้องเลี้ยงนะคะ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน การประชุมก่อนและหลังการปฏิบัติงาน อันต่อไปเลยค่ะ นะคะ มีการประชุมก่อนและหลังการปฏิบัติงานเพื่อวางแผนและ สรุปผลการดำเนินงาน การใช้เครื่องมือต่างๆในการจัดเวที การเป็นผู้นำกระบวนการ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การร่วมกันลงมือปฏิบัติจริงนะคะ การขับเคลื่อนการบูรณาการ มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้แก่ พาณิชย์จังหวัดชลบุรี หอการค้าจังหวัดชลบุรีCSR ของนิคมอมตะนครจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับด้านสังคม อบต.คลองตำลุ เทศบาลคลองตำลุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ประมงจังหวัดชลบุรีในการจัดเวทีเรียนรู้นะคะ เพื่อให้ได้รู้ข้อมูลในพื้นที่รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะในการจัดทำแผนชุมชน ผลที่เกิดขึ้นนะคะพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะคะ มีการลงมือทำร่วมกัน มีความรู้ มีทักษะ มีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีการวางแผนการดำเนินอย่างเป็นระบบ ในด้านงานส่งเสริมการเกษตรนะคะ มีการวางแผนพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่ มีรูปแบบตัวอย่างในการดำเนินงานในพื้นที่ และมีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานอื่นๆ ด้านองค์กรนะคะ มีการทำงานเป็นทีม บุคลากรที่สามารถดำเนินการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ได้ เกษตรกรมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรของตนเอง มีแนวทางการส่งเสริมการเกษตรตรงกับความต้องการที่แท้จริงในพื้นที่ บทเรียนที่น่าสนใจ 1. เกิดความร่วมมือที่ดีในองค์กร 2. เกิดการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้น 3. สามารถนำเครื่องมือการส่งเสริมการเกษตรมาใช้มากขึ้น และใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. เกษตรกรมีความสนใจในการมีส่วนร่วม 5. การทำงานเป็นทีม ประสบความสำเร็จมากกว่าการทำงานคนเดียว ปัจจัยที่ส่งผลสำเร็จต่อการเรียนรู้ 1. การทำงานเป็นทีม 2. ความร่วมมือของเกษตรกร 3. งบประมาณสนับสนุน 4. การวางแผนกระบวนการทำงาน และการสรุปผลงาน 5. ผู้เรียนมีความตั้งใจในการดำเนินงาน 6. ความรู้ที่ได้รับจากบทเรียนใน conference และการแลกเปลี่ยน ตัวอย่างในการดำเนินงาน 7. การบูรณาการของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แนวทางการพัฒนาหลักสูตรในอนาคต เน้นให้เรียนควบคู่กับการปฏิบัติจริง และนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในช่องทางที่สามารถสื่อสารร่วมกันได้ ก็จะทำให้เกิดการสร้างทีมเรียนรู้เพื่อพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ต่อไป ต่อไปนะคะ เป็นน้องเลี้ยงนะคะ
ค่ะปทิตา ดีสงวนค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะจันทร์นะคะ เดี๋ยวอายุงาน 4 เดือนค่ะ ขอสไลด์การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วมหน่อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ไม่ใช่อันนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ การจัดทำแผนพัฒนาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะจากการจัดทำเวทีชุมชนนะคะ ในตำบลคลองตำรุนะคะ เป็นจำนวน2 ครั้งนะคะ ก็จะพบว่าเราเนี่ยจะมีการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วมนะคะ โดยมีผลสำเร็จของกระบวนการเรียนรู้นะคะ ในการจัดเวทีในชุมชนเนี่ยจากการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างทีมพี่เลี้ยงแล้วก็ทีมน้องเลี้ยงนะคะ ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ ของกระบวนการการเรียนรู้ในการจัดเวทีการชุมชน เวทีชุมชนเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่1นะคะ ก็คือ ในทีมน้องเลี้ยงนะคะ แต่ละอำเภอนะคะ ได้เข้าร่วมได้ใช้กระบวนการเรียนรู้นะคะ ร่วมกันเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานในพื้นที่ของตนเองต่อไปนะคะ แล้วก็ผลสำเร็จนะคะ ทางด้านมีการวางแผนการทำงานก่อนลงพื้นที่ทุกครั้งนะคะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการจัดทำเวทีชุมชนทำให้เกิดการทำงานเป็นระบบนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการทำงานเป็นทีมนะคะ ได้มีการคิดวิเคราะห์นะคะ วางแผนการแก้ไขปัญหานะคะ การทำงานเป็นทีมเนี่ยทำให้เกิดการระดมความคิดนะคะทำให้มีแนวคิดที่หลากหลาย นอกจากนี้การทำงานเป็นทีมทำให้เกิดการลดความผิดพลาดในการทำงานนะคะ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จในการปฏิบัติงานค่ะ ต่อมานะคะเป็นผลสำเร็จนะคะ ทางด้านเราจะมีความสัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่างเจ้าหน้าที่อำเภอกับเจ้าหน้าที่จังหวัดนะคะ ในทีมพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยง รวมถึงนะคะ ถึงระดับเขตนะคะ และก็หน่วยงานภาคีที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ รูปแบบแนวทางการพัฒนาค่ะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ การสร้างความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ร่วมกันนะคะ ระหว่างทีมพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนะคะ มีการจัดทำแผนการดำเนินงานร่วมกันนะคะ การคัดเลือกพื้นที่ชุมชนเป้าหมาย มีการออกแบบแผนการเรียนรู้ การจัดเวทีชุมชนนะคะ โดยมีทีมพี่เลี้ยงเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลน้องเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะคะ มีการจัดทำเวทีชุมชนนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลในชุมชนนะคะ ทางด้านปฐมภูมิและทุติยภูมินะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์นะคะ ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือนะคะ SWOT แล้วก็ Power Matrix นะคะ ในการวิเคราะห์บริบทสภาพแวดล้อมในชุมชนนะคะ เพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทางการพัฒนาในพื้นที่ต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีการจัดทำแผนเสนอโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชน และสุดท้ายนะคะ มีการสรุปผลและนำเสนอข้อมูลกลับคืนสู่ชุมชนค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้รูปแบบแนวทางการพัฒนาเกิดความสำเร็จนะคะ ก็จะมี3ปัจจัยด้วยกันนะคะ ที่สรุปได้นะคะ ก็คือมีทีมพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงเนี่ยมีความเข้าใจนะคะ เป็นทีมเดียวกันเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะคะทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนี้นะคะ มีการวางแผนจัดทำเวทีชุมชนทุกครั้งนะคะ มีการกำหนดบริบท บทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนนะคะ สุดท้ายนะคะ เมื่อจัดเวทีชุมชนเสร็จนะคะ จะมีการสรุปทบทวนนะคะ หลังกิจกรรมนะคะ AAR ค่ะ เพื่อวิเคราะห์จุดที่ดีและจุดที่ควรมีการแก้ไขในแต่ละครั้งนะคะ ในการจัดทำเวทีชุมชนครั้งต่อไปจะได้มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องนะคะ ก็คือน้องเลี้ยงเนี่ยนะคะ จะได้การเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของกระบวนการการเรียนรู้จากพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งทักษะและความชำนาญในประสบการณ์ของพี่เลี้ยงส่งผลให้น้องเลี้ยงนะคะ เกิดความเข้าใจและสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วกว่าการท่องจำในตำราค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รู้จักและทำความคุ้นเคยนะคะ ระหว่างทีมพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนะคะ ซึ่งอาจจะมีวัยช่วงวัยที่แตกต่างกัน ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะคะ เป็นการสร้างมนุษย์ สัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะ มีความเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และยอมรับความแตกต่างระหว่างกันได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมชลบุรีนี่กองเชียร์เยอะจริงๆ ตอนนี้ อันนี้ ของชลบุรีนะครับ ก็มีประเด็นน่าสนใจหลายเรื่องนะครับ ที่ได้นำเสนอมา มีอยู่เรื่องหนึ่งผมขอถามที่ชลบุรีนะครับ ที่เห็นการใช้เครื่องมือนะครับ ในการใช้แผนที่เนี่ย พอเอามาใช้จริง ๆ แล้วเนี่ย ถามว่าตัวเกษตรกรเองเขามีการตอบสนองอย่างไรกับการเอาแผนที่มาใช้ในการเก็บข้อมูลบ้างครับ
ค่ะเกษตรกรนะคะ ก็มีความให้ความร่วมมือมากค่ะ คือเมื่อเรากางแผนที่มาแล้วค่ะ เขาจะบอกว่าในตำแหน่งแต่ละหมู่แต่ละหมู่เนี่ยเขามีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรนะคะ แล้วก็เติมลงไปในแผนที่ค่ะ ว่ามีวัดมีทรัพยากรทางธรรมชาติของตำบลคลองตำหรุเนี่ยนาเกลืออยู่ตรงไหนป่าชายเลนอยู่ตรงไหนทำให้เรานำข้อมูลตรงนั้นนะคะในการสามารถนำมาวิเคราะห์ต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
ครับแล้วอีกคำถามหนึ่งนะครับ เมื่อกี้บอกว่า มีการเซตรวมเป็นทีมเดียวกันทีมพี่ทีมน้อง มีแนวคิดที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วเวลามีแนวคิดที่หลากหลาย เราหาข้อสรุปนี่ทำยังไงครับ ทะเลาะกันไหม
ค่ะก็แนวคิดที่หลากหลายเนี่ยจะแบ่งเป็นในหลายด้านนะคะ ในด้านพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง แล้วก็เป็นทางชุมชนเป็นชาวบ้านค่ะ ถ้าเกิดว่าแนวคิดที่หลากหลายที่เกิดจากทีมที่เลี้ยงเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันก่อนที่จะลงมาสอนลงมาให้ความรู้ทีมน้องเลี้ยงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแนวคิดที่หลากหลายที่เกิดระหว่างทีมน้องเลี้ยงด้วยกันเนี่ยจะมีการพูดคุยหารือกันระหว่างอำเภอนะคะ เพื่อหาข้อสรุปที่ดีที่สุดในการดำเนินงานต่อไปค่ะ แล้วก็ส่วนเป็นความคิดที่หลากหลายทางด้านในชุมชนในชาวบ้านนะคะ ก็จะมีการ พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ทาง เกษตรนะคะที่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นสื่อกลางนะคะ ในการ ทำให้ได้ข้อสรุปข้อตกลงที่ดีที่สุด หรืออาจจะไม่ได้ข้อสรุปตกลงในวันนั้นนะคะ แต่ก็จะมีการชี้แนะ มีการบอกแนวทางในการ ดำเนินงานในการพัฒนาต่อไปในชุมชนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณทีมชลบุรีครับ ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่น้องนะครับ น้องที่ได้สะท้อนภาพของการถูกฝึกฝนจากพี่ๆนะครับ ให้ได้เรียนรู้ร่วมกันการทำงานเป็นทีมนะครับ ในการร่วมกันไปทำเวทีเนาะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับ ทีมที่กระบี่ครับ ที่เล่าให้ฟังว่าทำงาน หลายหัวดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วนะครับ มีความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ทุกระดับนะครับปัจจัยความสำเร็จก็ เริ่มจากความที่เข้าใจการวางแผนที่ดี แล้วก็ที่สำคัญทุกครั้งที่การทำงานก็มีการสรุปผลการทำงานครับผม